สวัสดีค่ะพี่นัท
อ่ะสวัสดีจ้าแบม
มีอะไร อัปเดตมาส่งข่าวบ้างไหมคะ
อ๋อไม่เจอกันสามอาทิตย์ใช่ปะ
ค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็มีแรงบันดาลใจหลายๆหลายๆอย่างมากตั้งแต่เกาะติด Facebook เนี่ยแล้วก็ได้อ่านเรื่องราวดีๆของเพื่อนๆมากมายนะครับแล้วก็เลยมีแรงบันดาลใจอยากจะเอ่อ เอาแรงบันดาลใจเนี้ยออกมาสร้างเป็นหนังนะครับหรือไม่ก็เป็นภาพยนตร์สั้นให้พวกเราตอนนี้ก็มีชมรมใหม่แล้ว
รอ ค่ะ
นะครับซึ่งต่อยอดมาเอ่อก็คือชมรม ชมรมอะไรนะ ห้องห้อง เอ่อ ห้อง ห้องสร้างหนังคนคิดบวกครับใช่เพิ่งเปิดไปได้เมื่อได้สองวันแล้วนะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะครับที่เอ่อ มีแรงบันดาลใจเลยนะครับชีวิตดีๆมีความสุขเนี่ยอยากจะเอาให้เอามาแบ่งปันนะครับแล้วก็อยากจะให้เอามา สร้างเป็นหนังร่วมกันนะครับวันนี้ถือว่าเป็นจิตอาสาด้วยกัน
อ๋อ
ตอนนี้คนสนใจพอสมควร
นะทราบว่าปรึกสงปรึกษาผู้ใหญ่เราด้วย
ทุกอย่างครับมีการปรึกษานะครับแล้วก็ขอคำแนะนำจากท่านนะครับว่ามีโอกาสมีความเป็นไปได้ไหมนะครับเราต้องบอกเลยว่าเริ่มต้นจากศูนย์นะครับไม่มีไม่มีความรู้ด้านนี้เลยนะครับแต่ว่า มีมีแรงบันดาลใจแล้วก็คิดว่าเราสามารถทำได้
รับสมัครดารานักแสดงด้วยใช่ไหมคะ
ทุกหน้าที่เลยครับผมโพสต์ไว้แล้วนะครับในชมรมนะครับว่าตั้งแต่ดารายันแม่บ้านเลยครับ
เออแบมเป็นเด็กชงกาแฟก็แล้วกัน
<laughs> นะครับใครอยากมาเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับยังไงติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ ชมรมของเรานะครับห้องสร้างหนังคนคิดบวกนะครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะพี่นา
สวัสดีครับ Thank you.